คลิปว่าไปผ่าสดีมเมดีมผ่าไปหรอพี่เนะาะฮะคลิปว่าสิตัดปัดว่ามมีคลิปสบายดีอยู่ละลืมคักลืมแน่พี่เนาะสบายดีสบายดีไว้จุกทุกคนนะสบายดีไหนะมยลิมไหม ออเลีย้ยงกว่ไม่ใช่อ,อ่นเลีย้ยงวันนี้จอยตอนทะเลได้เอาโบเพ็ดเด้อจอยนี่อ่อนเลีย้ยวก่าแจ็คเต็มแล้วตัวไหน,นเสือไม่ยาดีมันคือแนวดารเสือไม่ยาดีม, <laughs> มีสองตัว <laughs> ว่วางจานนะใส่อ,นอัไนไทยไคลิปเจ้าห้าป่าแต่ว่าบุกเป็นยังนะเขาเขาไปลง,ลงเออถลงยั่นั่นลงได้เนิ่นกานกินแล้วอินแล้วอ้กัไม่เหมื <laughs> นอ <laughs> นจอ <laughs> มาเด้วพี่น้องมาสุกอันนู้นนี่นะอันผักเสียงเขาเจ้าไปห้าป่าเอฟซีกับปานเสียมวยก่อนเลยนะพี่น้องหาตามรางก็ได้ค่ะนะเรื่องพวกเรื่องเนาะไปไปเสียมวยโมเมนต์เนาะอันไปเบิร์เขาเจ้าห้าป่าแบบเขาจะยันไรยันไรตื่นเต้นไปกนว่างหงท่าคลิปแบบดีใจน้ำข้าเจ้านะพี่น้องตัวเองเวได้ยแบบมีเรื่องแบบได้ปานหน่อยแต่ว่ายืมป่าก็จับท้ายพี่น้อง เอฟซีมาเน่เฟียต์เปยังไงเนาะเบิ่งในคิวเด็เม่ปาก็จับยนยืน้อก็จัายยงใหูดอุ๊กนารักจเป็นยังนนองายพี่น้องเดเบิ่งนะแลนน้องผุนน้องผีแล้ว่ากรจจนดที่ใส่กันแลนน้องถาไม่ยอนเ่คาะา่เนี่เขาจะไปกันเนาะมียิ่งไปเบืงสิพี่น้องมันได้พี่น้องตาอ่อนได้ด้วอเด้มมันยังอ่อนกินอะไรด้บ้ เดินจากกุ้งกับ่มิจากกุ้งกับซีนคกเจ้าพันก่อนโคกสาหาสาหาอะไรแบบโกสาหากาศรูปเอย่นประมาณแปดสิบบาทมันจากคลองทะเลกันน้ำเขานะพี่น้องกับแพงอะสอนแอ็นอนเลียงได้มไหมนียมีกุ้งมีไม้แข้งมีปลาเมืก อ่อนเลี้ยงกได้พี่น้องมาเนี่ยดีมกินฟรีนะส่องพ่อใหญ่พวงกับแม่ใหญ่จืดน,น้พานแล้วเนาะยังเหลือแต่แม่ใหญ่อ่อนเพื่อนเด้อบันเด้อพี่น้องส่องอันเซาคีนเซาแหลนะได้รับเงินแล้วเด้ออันทายหยาดสองคนได้รับเงินแล้วเซาสะจืดกับบ่อพวงกำลังกำลังพานกดเมื่อวานนี้เนาะยังแต่มีอ่อนพี่น้องฝากดันเป็นเรื่องยัง คอมเมนต์แบบให้กำลังใจเริ่มอ่านก็เลยซึนใจคอมเมนต์ไปแล้วต,ตอบได้วตาตบคอมเมนต์นะเอฟซี่กับมาฟัางดีนซาวล่าอีกแล้วอะน้นองเจ้าวตอตคอมเมนต์ไอ้น้องเจ้าวตอบคอมเมนต์ไอ้แล้ว เห็นเสืองามเนี่ยจ้าลองดูมีจักสีชิ้นไหนก็งามอยู่ชิ้นหยินก็งามอยู่พอดีเธออยู่บันละแซนแซนไปเบิ่งไม่อ่อน กำลังเนมหาอยู่เอองานจยู่แบบนั้นตัดเธตจะงานอยู่บ่มีอ่านอไรได้เนี่ทท้งานด้ค่ะสีดำนะแบบได้แกแอปเปิลอ่อนเบิรงดูจะมามักอยู่จ้ะมักอยู่บะลงเนีย กำมมักเปิดมันมีสีบอยู่วะท่ามีสีบบด้านจังอันเนี้ยมักอยู่วะแหละเธอกำงามเยอะแน่มเพ้นไก่เว้ยหิดสะท้อนเสนาขะเจ้าสืบอ่ะเอาทงอันหนึ่งสามสิบห้าพัน สามพัาทันกิอก่อ่อ 30, 000, อสามสิบหาพัน <laughs> <Okay. S 1> งไัยใป,ปึกแวงเหียนแม่แิดดูถ่ยกัระเป๋าเซลล์อ,อ่านหาซีฟหาซีเนาะซีกระเป๋าเอาโลหนึ่ง แบบเรียนนำปลา่ะยอะันไหนไนเะหนม่เยอดิมเลือกขอเลือกกุบเป็นนะรเจียบเาดอยากยักใส่จับจับใส่ใส่โู้ตัวใหญ่เนี่ยได้สิกินเองจ้

แม่ยา<ย>ดีมเลือลอกเลือกกุ้งก็เป็นสวัสดีมันสื่อมูมาผัดกระเป๋าเน,นี๋นนอมันมันม่นกว่าเนาะ lắm oh, ừ. là suốt ngày xú ừ. ừ, đâu sự thành ông sắp đến ngày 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 nó ngày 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 น่อยไปบ่น,น่อยเนาะน่อยเพราะว่าซีปีปลายสูงสุงดผูญิงหักคือใ,ใหญ่แถวนี้<ะ>เน,นี่ยเดี๋ยวออนชีหม่วงเดี๋ยวอันชีหมวหมงบ้างดึงอ๋อเขาบ่างนะงามอ,อยู่บ่งามอยู่สีใสพอดีอยู่เล่าแหละ ใญ่เพื่อเพื่อเพื่อญงเนาะี่หนาวดอ่ะบรุลเน่บอกเลือกขึ้นวะเจสซี่เจซฟันอ่อเส่พิบ้งบอวะเนี่ยอ่อนงามีแลแหะซีนี่ละงามแ่ะซีชมพูก็มีแหละเอาเนาะใหน้องเพื่อน สุดวิ่งวิ่งวังวังได้แล้วสุดหนึ่งเจ็ดสิบพนันม่อน้องสาวเพิน่น<อ>ส,สุดสุดสา้าอิงอิงเดยด,ด,ดกว่าเปิดถ่ายอย่าผาอิงยดก่อนอ่ะอ่ะนุ่มเหมือนลูกนุ่มหย่างอันนั่นเด้อยูนิคอนจะยูนิคอนอ่ะนุ่มห่ได้อย่าผา

อู้หมุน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 เอางามงามเนืองสองซ้ำหมุนแม่หมุนแม่งามงามนะนแม่นมนแม่นี่มนเ สัครพี่น้องวัดทอดหวานคลิปนี้ก็พาไปรอตลาดน้อพี่น้องสุดๆสายเส้าอิงอ,อ,อิงพอาไปกินตับไปกินตับไปกินตับท่าเสือออนทาไปกินตับเดีเพิ่นซื้อสุดไม่หนองเพ,พิ่นนายกบีน้องไนจีใส่รองปัไงไดไีแล้วม้วนเดียวันบนั้นอ่ะเอาม้นวนโซ่ข้างก่อนม้นวนโซ่เอ็มีนะม้วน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 แม่ ไม่น้อวินี้ก็พาเราตลาดนะ้อพี่น้อง,องยามแรงๆชุดเดี่ยวนะไปไปทั้งเอาปลาสีน้ำหอมเอาคนละฉีน้ำหอมอะไรกับผ้าจะเอ,อาไปห่วงตัวนะ่ะขึ้นนี่อีกกาจบเพียงเท่าน,นี้นะพี่น้องกกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ไม่ลังใจเด้อบ๊ายบายไอ้เปิ้ลพานก็ดีบ่ายนะพี่น้องแง่งตะเพิน่นอีู่ด้านทางตะพัน